คำอธิษฐานก่อนออกเดินทางด้วยรถเรือหรือเครื่องบินจะอธิษฐานด้วยคำว่าข้าพเจ้าขอกราบนอบน้อมอาราธนาบารมีคุณพระศิรรัตน์ไตยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ตั้งแต่องค์ปฐมมาจนถึงองค์ปัจจุบันไปอนาคต พระปัเจพระพุทธเจ้าทุธพระองค์บารมีรวมแม่ย่านางรถแม่ย่านางเรือแม่ย่านางเครื่องบินปกปักคุ้มครองข้าพาเจ้าพร้อมครอบครัวพร้อมคณะทุกหมู่เหล่าขอให้เดินทางแคว้าดลาดปลอดภัยจากเพศภัยอันตรายใดๆทั้งหลายทั้งปวงด้วยเทินสา